Sig P สามสองศูนย์ SP นะครับ เป็นปืนสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ยอดนิยมสำหรับข้าราชการตำรวจในปัจจุบัน ตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่อ่าอันนี้เป็นปืนของพ่อของผมเองนะครับ เป็นปืนที่ท่านใช้เป็นปืนประจำกายนะครับ ก่อนอื่นจับถือตัวปืนนะครับ ต้องปลดแมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ แล้วก็เคลียร์กระสุนนะครับ ว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอ่ะขึ้นค้างสไลด์ไปเลยก็ได้นะครับส่องดูใช้นิ้วแหย่ดู ตูดโบลูโบมันที่ท่านเรวัตพูดนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ลั่นไกไปในทางที่ปลอดภัย เป็นปืนสวัสดิการนะครับตำรวจรุ่นหลังๆ หรือว่าที่กำลังจะมาบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆในส่วนของปืน Sig P สามสองศูนย์ SP ตัวนี้นะครับ เป็นปืนสวัสดิการตำรวจ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปรีวิวเจ้า P สามหกห้า ไปแล้วนะครับเป็นปืน เก้า มม ไซส์น้องเล็กนะครับ น้องเล็กนี่นะครับ ปืนสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นกันนะครับ เป็นที่นิยมสำหรับข้าราชการหรือผู้ที่มีสิทธิ์ซื้อนะครับ ปืนสวัสดิการเป็นอย่างมากครับ ในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ถูกถูกมากๆ ถูกกว่าราคาท้องตลาดถึง สาม เท่าเลยทีเดียว ส่วนเจ้าตัวรุ่นพี่อย่าง P สามสองศูนย์ SP เนี่ยก็เป็นที่นิยมเช่นกันนะครับ เป็นปืนไซส์ compact ที่ขนาดน้ำหนักโอเคเลยพกซ่อนก็ได้สารพัดประโยชน์นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ เป็นปืนที่กองทัพสหรัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจในสหรัฐเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมาก เป็นปืนที่สามารถใส่อย่างตัว P สามหกห้า ของผมเนี่ยจะต้องไปใส่รางเสริมนะครับให้เป็นให้มันมีราง Picatinny ในการใส่ไฟฉาย แต่เจ้าตัว P สามสองศูนย์ พี่ใหญ่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เป็นราง Picatinny มาให้อยู่แล้วครับ สามารถใส่ไฟฉายได้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับอย่างไฟฉาย Olight ของที่ผมเอามาติดกับตัว P สามหกห้า เนี่ยสามารถใส่กับ P สามสองศูนย์ ได้อย่างสบายเลยนะครับ ปรับได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ อยากให้มันตรงกับปากกระบอกใช่ไหมเลื่อนมานิดนึงใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เท่ขึ้นมาอย่างทันที หรือเนี่ยอย่างไฟฉาย Olight Baldr Pro R เนี่ยสามารถใส่ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นปืนที่โอเคเลยนะครับ ถ้าผมมีปืนตัวนี้ประจำกายผมก็จะใส่ไฟฉายตัวนี้นะครับ เท่ดีเหมือนกันนะครับ ไฟฉายต้องยื่นนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ จะมาลองประถอดถอดประกอบให้ดู แล้วก็จะเปรียบเทียบไซส์ขนาดของเขาให้ดูนะครับว่า ใหญ่กว่ากันประมาณไหนนะครับเดี๋ยวใส่กับตัว P สามสองศูนย์ กับ P สามหกห้า เลยนะครับ เปรียบเทียบกันไหลต่อไหลเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่า P สามหกห้า เนี่ยผอมกว่าอย่างชัดเจน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมกกาซีน แมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ ใส่แมกกาซีนด้วยดีกว่าครับ เป็นปืน ในค่ายเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น ไซส์ต่างไซส์กันนิดนึงนะครับ ตัว พี สามหกห้า ก็จะผอมกว่านิดหน่อย แล้วก็ตัวด้ามนะครับ ด้ามของ พี สามสองศูนย์ ก็จะยาวกว่า มาดูฝั่งของด้านขวานะครับ ด้านขวาเห็นชัดเจนนะครับว่าปากกระบอกของ พี สามสองศูนย์ เนี่ยชัดยาวกว่าชัดเจน ด้ามแม็กก็ยาวกว่าชัดเจนนะครับ ดูส่วนของข้อแตกต่างนะครับ ฝั่งนี้จะไม่มี ฝั่งของ พี สามสองศูนย์ เนี่ยจะไม่มีคำว่า Sig Sauer นะครับ แต่ของ พี สามหกห้า จะมีคำว่า Sig Sauer บน chamber นะครับ หรือว่าตัว รังเพลิงนะครับ ก็จะเขียนว่า เก้ามิลลิเมตรคูณสิบเก้า หรือ เก้า มม Parabellum หรือ เก้า มม Luger นะครับ มี serration ทั้งหน้าหลังนะครับ หน้าหลัง มาให้อย่างชัดเจนนะครับ เหมือนกับ Glock Gen ห้า นะครับ ร่องลึกก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับผม มีโลโก้ Sig Sauer นะครับ ถ้าเป็น พี สามสองศูนย์ ก็จะเป็นแนวนอน ส่วน พี สามหกห้า ก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ด้ามจับตัวนี้นะครับ เป็น ด้ามจับที่ทำทำร่องมาให้จับกันลื่นนะครับร่องรอยกันลื่นไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะครับ อย่างผม ติด พี สามหกห้า เนี่ยผมไปซื้อยางตัวนี้มาใส่ ผมว่าแบบเดิมดีกว่านะครับ แบบเดิมดีกว่า มันจะไม่ไม่ลื่นเท่ากับพวกที่เป็นตัวยางที่เราเอามาใส่ ตอนแรกมันก็ดีอยู่ครับ แต่พอเราแบบเริ่มล้างปืนเริ่มอะไรเนี่ย ตัวตัวเนี้ยมันเริ่มมันแล้วมันก็ เริ่มแบบ จับไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนของไกคล้ายๆกันนะครับ ไกคล้ายๆกัน ไม่มีลิ้นเหมือนกับตัว Glock นะครับ ตัว Glock จะมีลิ้น safety มาให้นะครับ แต่ตัว SIG เนี่ยไม่ต้องมี เพราะว่าเขามี safe ในตัวอยู่แล้วนะครับ เขามี safe ห้ามไกให้อยู่แล้วนะครับ แต่ตัว พี สามหกห้า เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าไม่สามารถขึ้นได้ใน ขณะที่ยังไม่ขึ้นลำนะครับ ต้องขึ้นลำถึงจะขึ้นได้ แต่กรณีของปืน พี สามสองศูนย์ เนี่ยขึ้นได้นะครับ ทุกจังหวะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลำ หรือตอนนี้ยังไม่ขึ้นลำนะครับ ยังไม่ขึ้นลำ ลั่นไกได้ ส่วนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นลำหรือไม่ขึ้นลำ ก็ ต่างกันนะครับ ต่างกันกับตัว พี สามหกห้า นะครับ ส่วน ไกนะครับ ไกก็จะมีแบบยิงแบบซิงเกิล เขาจะเป็นนกสับด้านในนะครับ นกสับด้านใน สามารถยิง double ได้ แล้วก็ยิงซิงเกิลได้ อย่างซิงเกิลเราก็ต้องขึ้นลำ แล้วก็ลั่นไก แล้วก็ลั่นจังหวะต่อไปได้ ได้ยินไหมครับ นี่เบามากๆเลยนะครับ มีนกสับด้านในนะครับ สามารถขึ้นหลัง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าโครงสร้างด้านในเป็นยังไงนะครับ มีโลโก้ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี ตรงนี้นะครับ เป็นแนวนอนของ พี สามหกห้า มีไหม ไม่มีนะครับ จะมีตรงเป็นตรงนี้เป็นคำว่า พี สามหกห้า เฉยๆ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Sig Sauer นะครับ เช่นกันครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดประกอบให้ดูกันเลยนะครับ ก็คล้ายๆกันกับ พี สามหกห้า ถ้าใครเคยดูคลิปของ พี สามหกห้า มาแล้วก็จะถอด พี สามสองศูนย์ ได้อย่างง่ายดายนะครับ วิธีการถอดก็คือต้องดึงสไลด์มาให้สุดแล้วก็ขึ้นคันค้างสไลด์ไว้นะครับ จากนั้นมันก็จะมีที่ปลดนะครับ ที่ปลด ข้อดีของ พี สามสองศูนย์ นี่คือเขาจะมี คันค้างสไลด์มาให้สองฝั่ง เซฟ safety ก็จะมีมาให้สองฝั่ง แต่เจ้า พี สามหกห้า เนี่ยจะมีคันค้างสไลด์มาแค่ด้านเดียว นะครับ ฝั่งนี้ไม่มี แต่ตัว safety เนี่ย มีสองฝั่งให้เหมือนกัน พี สามสองศูนย์ มีสองฝั่งนะครับ สำหรับคนถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ยโอเคเลย ครับ แต่ตัวไอเนี้ยตัวปลดสไลด์เนี่ยมีอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ถ้ามีสองฝั่งก็จะแปลกเหมือนกัน เมื่อเราดึง สไลด์ไปสุดขึ้นคันค้างสไลด์เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดันตัวตัวนี้นะครับ มาในตำแหน่ง เก้าสิบ กว่าองศาเช่นกัน เหมือนกันกับ พี สามหกห้า เลยนะครับ ดันมาเลย นี่นะครับ โอ้ นี่ประมาณ เก้าสิบห้า องศาเลยนะครับ ดันมาให้สุดนะครับ จากนั้นก็จับสไลด์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งออกไป จับสไลด์ไว้นะครับ แล้วก็ปล่อย ตัวคันค้างสไลด์ ปล่อยไปเบาๆ ใช้นิ้วโป้งดันช่วยนิดนึง เสร็จเรียบร้อย ออกมาแล้วในส่วนของท่อนล่างแล้วก็ท่อนบนนะครับ นี่เป็นส่วนของท่อนบนนะครับ ท่อนบนก็จะมีตัวเข็มแทงชนวนอยู่ตรงนี้ มาถอด guide rod นะครับ guide rod ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น guide rod สองชั้นนะครับ guide rod สองชั้นของ พี สามสองศูนย์ นะครับ ปืนนี้ประมาณ ห้า ปีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ถอดตัว ลำกล้องออกมานะครับ นี่นะครับ Sig Sauer เดี๋ยวผมจะให้ดู ระหว่าง พี สามสองศูนย์ กับ พี สามหกห้า นะครับ ว่า ตัวลำกล้องเนี่ยต่างกัน มากขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองถอด พี สามหกห้า มาเปรียบเทียบเลยนะครับเดี๋ยวถอด พี สามหกห้า นะครับอ่าเปรียบเทียบไม่เห็นกันเลยนะครับ นี่ลำกล้องของ พี สามหกห้า นะครับ อันนี้ลำกล้องของ พี สามสองศูนย์ นะครับ อ่าดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า พี สามสองศูนย์ จะยาวกว่านะครับ ขนาดสเปคที่เขาเขียนไว้คือ สามจุดหก นิ้วนะครับ สามจุดหก นิ้ว ก็จะยาวกว่าอยู่ ประมาณนึงนะครับ ยาวยาวอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับ ด้วยความเชื่อที่ว่าใครที่มีขนาดลำกล้องยาวกว่า ก็จะยิงได้แม่นกว่านะครับ กลุ่มกระสุนก็จะดีกว่า ซึ่ง ตัวผมก็ไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรมากขนาดนั้น แต่ผมคิดว่า พี สามสองศูนย์ เนี่ยแม่นแม่นกว่ากลุ่มกระสุนดีกว่า สามหกห้า แน่นอนนะครับ เพราะอันนี้เป็นปืนพกสั้น ขนาดมันสั้นนะครับ ตัว body นะครับเป็นปืนพลาสติกนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าอะไรโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์ รถเหยียบก็ไม่แตกนะครับรุ่นนี้ ดูสไลด์นะครับ ดูสไลด์ พี สามหกห้า ก็จะสั้นกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แต่ตัว พี สามสองศูนย์ เนี่ย ข้อเสียของเขาคือไม่มีศูนย์ night sight มาให้นะครับ แต่ สามหกห้า น้องเล็กเนี่ยมีศูนย์ night sight มาให้ ซึ่งดีมากๆเลยนะครับสำหรับ พี สามหกห้า ตัว พี สามสองศูนย์ ก็จะมีเป็น เข็มแทงชนวนนะครับ มี safety นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกับ สมอล็อกเข็มนะครับมีเข็มแทงชนวนชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะมีสมอล็อกเข็มเหมือนกันนะครับ เข็มแทงชนวนก็ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับผม คราวนี้ผมจะประกอบ กันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สปริง guide rod นะครับ ของ สามหกห้า ก็จะสั้นกว่า ของ สามสองศูนย์ ก็จะยาวกว่า นะครับ ก็ตาม ความสะดวกของ ท่านใดที่ต้องการที่จะใช้ทั้งสองแบบนะครับ เดี๋ยวผม จะประกอบ พี สามหกห้า คืนไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่เคยเห็นคลิปรีวิวของ พี สามหกห้า ก็ไปดู ย้อนหลังได้นะครับ ว่าผมได้อัพไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ สปริง สปริง guide rod ลงไปนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วก็ใส่เข้าไป ดันตัวนี้ให้สุดครับ จากนั้นก็ปลดตัวนี้มา ปล่อยสไลด์ลั่นไกโอเคครับ จบนะครับ พี สามสองศูนย์ เอส พี ก็เช่นกันนะครับ ใส่ลำกล้องเข้าไปก่อน หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่สปริง guide rod สปริง guide rod ให้ลงล็อกนะครับ จากนั้นก็เอามาใส่กับตัว โครงโพลิเมอร์ ดันสไลด์มาให้สุด ขึ้นคันค้างสไลด์ กดตัวนี้มาให้เป็นตัวล็อกนะครับ ดึงสไลด์แล้วก็ลั่นไกไปในทางที่ปลอดภัย โอเคจบนะครับสำหรับตัว Sig พี สามหกห้า กับ พี สามสองศูนย์ ที่เป็นสวัสดิการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสองตัวนะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรือว่าอยากจะได้ตัวนี้น่าจะ ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะต้องรอมือสองเท่านั้น แต่ P สามหกห้า นี่ก็ยังมีอยู่นะครับผม ยังสามารถซื้อได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ในเว็บไซต์มี เว็บไซต์ของ SIG นะครับยังมีอยู่นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อ แต่ว่าถ้าเป็นผมผมก็อยากได้อีกสักหนึ่งกระบอกนะครับตัวนี้ ทั้งสองกระบอกเนี่ยคุณพ่อ ยกให้ผมเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้โอน ก็ให้คุณพ่อเอาไปใช้งานก่อน แต่ว่า มีทั้งสองกระบอกนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ มา รีวิวสาม สามตัวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัวนี้นะครับ คราวนี้ก็มาเปรียบเทียบกับสามสองศูนย์ คราวนี้ต่อไปจะมารีวิวกระบอกที่ผมมีปัจจุบัน เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ ถ้าใคร ชื่นชอบหรือว่าอยากจะรับชม ในการเปรียบเทียบทั้งสามตัวสามไซส์นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียร์ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ รีวิวสามตัวสามไซส์นะครับ ว่าจะเป็นยังไง คนละค่ายเลยนะครับ ข้ามค่ายไปก๊อกไปเป็นค่ายก๊อกเลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียร์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ